สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูอาการของแอร์ซัมซุงเครื่องนี้นะครับลูกค้า แจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับไม่ค่อยเย็นนะครับผมก็ได้มาตรวจเช็คเปิดแอร์นะครับ ปรากฏว่านะครับลมร้อนที่ออกมาจากหน้าชุดคอยล์ร้อนนะครับ ไม่ร้อนไม่อุ่นเลยนะครับ และข้างในก็ไม่เย็นนะครับ วัดน้ำยาก็เหลือ ประมาณ100 psi นะครับเลยทำให้แอร์ทำงานไม่เต็มระบบก็เลยได้เติมน้ำยาเข้าไปนะครับ คือ R32 นะครับ นี่นะครับแล้วก็วัดจับกระแสนะครับกระแสเครื่องนี้ที่แผ่นเพจอยู่ประมาณ 7 แอมป์นะครับ ก็เลยอัดน้ำยาเข้าไปตอนนี้ได้100ต้นๆนะครับ ก็กระแสก็เริ่มขึ้นนะครับคือน้ำยาได้ ซึมหายไปนะครับโดย ตรวจเช็คที่ แผงคอยล์ร้อนอลูมิเนียมก็ไม่มีคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับและจุดข้อต่อ หัวแฟร์ ตรงคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนก็ไม่เจอนะครับเช็คแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดโครงชุดคอยล์ร้อนดูนะครับดูแค่ตรงแผงอลูมิเนียมครับไม่มีคราบนะครับ คือเบื้องต้นเจ้าของบ้านก็จะให้เติมยาใช้ไปก่อนนะครับก็จะได้เติมยาให้เต็มระบบคือ150 psi นะครับ และขอเสนอน้ำยา R32 นะครับตัวนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจจะสั่งไปเติมแอร์ที่บ้านนะครับตัวนี้นะครับและรีโมทของแอร์ซัมซุงนะครับผมจะปักตะกร้าไว้ให้มุมล่างซ้ายมือนะครับของคลิปนะครับ นี่นะครับมีการจัดส่งให้ถึงที่นะครับ ของตะกร้า Shopee นะครับฝากด้วยนะครับครับสวัสดีครับ